วันนี้เราจะไปฝากท้องที่ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวจะมาลองกิน บุฟเฟ่ต์อีกมื้อหนึ่ง
บุฟเฟ่อีกแล้ว
คืนนี้โฮโฮคิทเช่นจะอยู่ที่ตึก แอชลีย์เนี่ยนะใช่ป่ะแอช อ่านว่าอะไรวะแอคลี่อะไรนี่แหละ
เออ
ตอนแรกเรานึกว่า EE สรุปก็คือ33แองกลี่
อ๋อ
ถ้าเรา search 33ก็เจอเลย
ถึงว่าหาไม่เจอ
เอาเป็นว่าง่ายๆบองกอก เส้นถนนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับห้างแลคแฮมเพส
ข้างๆ
ตรงข้ามเลย อันนี้ถนนใหญ่แล้ว
ใช่แต่ทางเข้ามันอยู่ไหนอะช็อปอาดิดาสตรงนี้นะแยกนี้แล้วก็จะเห็นตึกนี้เลย33 33 X หรือเปล่าไม่รู้อ่านไม่ออก อ่ะนี่นะคะ สีฟ้าฟ้านี่นะเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ให้ชัดๆก่อน33เราจะไปที่นี่ โหโหคิทเช่น ชั้น 1F 2F นะคะไปกดลิฟต์
ว้าว
โอเคเปิดมาก็เจอเลยนะจ๊ะ อ้าว
ก็
ไปชั้น2นะคะ
ถ้าชั้นหนึ่งจะเป็นอาราคาร์
มาแล้วชั้น2เท่าไหร่อ่ะ ถามราคาก่อนเด้อ เนี่ย อาจจะสื่อสารลำบากนิดนึงนะคะ เลือกดีเหรอ
要呢個Cantonese or Chinese
English
English? English. Oh, okay. This is beef.
Beef yes.
Yes, this is seafood and beef.
อ๋อ
This is the normal beef. This is M4 and M5
อ๋อ
เราจะเอาอะไร
beef.
อ๋อถ้านี่มีซีฟู้ดด้วยเหรอเพิ่มอีกเท่าไหร่นะ
Yes.
และอันนี้คืออะไร
สาม
This is trial.
เด็ก เด็กเด็ก
อ๋อโอเคโอเค
Yeah. This is order.
เอาเนื้อนี่ก็ได้มั้งใช่ไหม
แล้วแต่นะหรืออันเนื้อธรรมดา
ไม่อันนี้ไม่มีเนื้อ
อ๋อ
อันนี้เป็นวากิวหน่อยโอเค Beef,
You want this one?
yes.
Okay. And then what soup you want?
Soup.
Do you want spice?
How many soup?
How many I choose?
One
One. If you want two soup, half half. You can, but you
บวก
must split.
อ๋อ
Yeah,
50
เอาซุปเดียวก็ได้มั้ง
$50.
อ่ะเนี่ยหม้อใหญ่อย่างเงี้ย
What? อ๋อ one soup, what,
One
spicy?
soup. You want spice? Okay.
เอาเผ็ดนะ
What level spice you want? We have large, medium, and small.
อ๋อ
เอา
แล้วเรามาเพิ่มทีหลังได้ไหมเนาะ
หมายถึงว่าอะไร
เอามีเดียมไหม
เออ medium.
Medium. Okay. Please.
เขาก็จะพาเราไปนั่งที่โต๊ะเลยนะคะ
Okay.
นี่นะสองที่อันนี้เป็น
ผ้ากันเปื้อนมั้ง
ถ้า ต้องใส่ด้วยเหรอมันจะกระเด็นมั้ง โอเค ก็ ไม่มีภาษาไทยภาษาจีนแต่ยังดีที่พนักงานยังพอจะพู
พนักงานก็พูดได้
ดได้ บางคนก็พูดไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะเรียกคนที่พูดได้มาเอง
อันนี้อะไรวะ
ผ้ากันเปื้อนใส่ซะเธอ เสื้อสีโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูอาหารนะ โอเคอัน นี้ก็
Okay, thank you so much.
And it can
อ๋อ
Yes,
อ๋อ
yes. You this
โอเค
อ่ะ
and all the drink is free. You can drink. Okay, thank you so much.
อ้าวว่าไงคะ
อ่ะเดี๋ยวลองสแกนดูก่อนสั่งอาหาร
ไม่ใช่สั่งอาหารอันนี้เฉพาะเนื้อ
เนื้อกับซีฟู้ดไง
เออใช่ไงแต่เราเป็นเนื้อไง
โอ้โห ภาษาจีน
ก็เขาบอกแล้วว่าไม่มี
เออ
แบบระบบแบบนี้บ้านเราก็มีเพราะฉะนั้นไม่น่าจะยาก
เออ โอเค
แล้วก็อาหารตรงนู้น ไปหยิบได้เลยน้ำฟรี
นี่ไง เข้ามาก็
ให้ดู
จีนล้วนๆนะ beef and seafood มั้งอันนี้ก็เป็นพวกเนื้ออ่ะ แล้วก็เดี๋ยว
เราไม่มีซีฟู้ดไม่ใช่หรอ
ลองเลือก เขาอาจจะมีนิดหน่อยมั่ง นี่ไง มีกุ้ง มีปลาอะไรพวกนี้ อ่า อ่า โอเค
ถามเขาสิ
ได้เดี๋ยวเราถามเขา
โอเคเพื่อความชัวร์นะคะ เพราะว่า ผิดพลาดมามันจะแพงค่ะ
เมื่อกี้ใบอันนั้นอยู่ ก็คือสั่งได้หมดเลยเนี่ย เนื้อ หมู มีกุ้ง มีปลา
มุมอย่างนี้หน่อย
แล้วก็มีปลาหมึก มีหอยอะไรเงี้ย ก็คือว่ามันจะมีซีฟู้ดด้วย แต่มีแค่แบบนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าไอชุดที่เพิ่ม100นั่นน่ะ
อาจจะธรรมดา
เพิ่มอีก100เหรียญน่ะ อันนั้นคือมันก็เป็นชุดซีฟู้ดแต่อาจจะเป็นพวกของซีฟู้ดที่มีเยอะกว่า
อาจจะดีกว่าเนาะ
มีอะไรดีๆขึ้นอะไรเงี้ย แต่นี้ก็สั่งเฉพาะอันเนี้ย แล้วที่เหลือก็ไปดูในตู้ป่ะ
เอาเนื้อก่อน
เออ โอเค
เอาเนื้อก่อน โอเค อ่ะ เริ่มที่ อาหารนะคะ ชาบูนะ ก็จะเป็นพวกลูกชิ้น อ๋อ อันนี้เต้าหู้ เต้าหู้จ้ะ หนังหมูเหรอ ไม่รู้ เลือด ลูกชิ้นปลา หนังปลากรอบ อันนี้อะไรไม่รู้ไส้เป็ดมั้ง แล้วก็มาบังกันเนาะ ไส้กรอก ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ผักต่างๆ ฟัก อันนี้อะไร รากบัว มันฝรั่ง เห็ด อันนี้อะไรไม่รู้ประหลาดมาก โอเค ลูกชิ้น อันนี้เป็นเหมือนโมเจียว เหมือนอร่อย อันนี้อร่อย เคยกิน อันนี้ก็จะเป็นสอดไส้ชีสเหมือนกัน อันนี้ก็อร่อย ลูกชิ้นค่อนข้างลูกโตนะคะ หยิบไปก็ระวัง เพราะคิดว่าเขาอาจจะปรับหรือเปล่า อ่ะ ปูองปูอัดผักหยิบได้หมดนะคะ โอเค จบไป แล้วก็ มีน้ำลิ้นจี่ น้ำบ๊วยเหรอ น้ำบ๊วยหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมางม มี เบียร์หรือเปล่า อ่ะ พวกนี้เขาจะรวมเบียร์ส่วนมากอะที่ร้านบุฟเฟ่ต์เขาจะมีเบียร์ให้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำชาต่างๆนะคะ บางคนที่นี่เขาติดชาเนาะ ชาก็จะเป็นแบบมีถุงชาแช่อยู่อย่างนี้เลยอ่ะ นี่เบียร์เหรอเสียเงินเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ไม่ใช่น้ำมะพร้าวนะใช่ไหมน้ำกะทิ น้ำฝรั่ง อันนี้อะไรอ่ะ เปิดดูหน่อยนะ อ๋อ อันนี้เป็นไอติม ไอติมเป็นแบบนี้ ตู้นู้นไม่มีไอติมแล้ว โอเค เราก็จะมี วุ้น คนที่นี่ชอบกินวุ้นล้างปาก พอกินข้าวเสร็จจะชอบกินวุ้น เดี๋ยวเราก็จะมากินเหมือนกัน โอเค เอาน้ำก่อนนะ แล้วก็ตักอาหารจ้า โอเคจ้า หม้อมาแล้วนะคะ
โอเค
นี่คือระดับ
โอเค ออเดอร์โอเค
มีเดียม
ได้
นี่คือน้ำซุประดับมีเดียม
เดี๋ยวไปตักกันนะ
นี่ขนาดมีเดียมนะ เดี๋ยวดูซิว่าพี่ไทยอย่างเราจะสู้ไหวเปล่ามีเดียม นี่หัวต้องเป็นมังกรเลยจ้ะ โอเคมาแล้วนะคะ นี่คือน้ำซุประดับมีเดียมนะคะ น้ำโอ้โหไฟร้อนดู ความเดือดนี่ พรุ่งนี้ เผื่อเวลาเข้าส้วมด้วย อ่ะ มาแล้วนะจ๊ะ เนื้อที่สั่งไป ค่อนข้างสวยแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม นี่ก็เนื้อที่สั่งไป หน้าตามันก็ดูดีนะอันนี้แอบดูหนา แอบดูหนา โอเค อันนี้เป็นปลาใช่ไหม
อืม
แล้วก็
ไม่ไปถ่ายอย่าลืมถ่ายน้ำจิ้มนะ
เกี๊ยวอ๋อเธออ๋อแต่กุ้งมาทีละหนึ่งนะคะ ปลาหมึกมา2ตัว แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหมู อันนี้สามีเราไปตักมานะคะ เขาก็จะมีถาดมา2คนก็คนละถาดนะคะไปตักมา อ่ะ น้ำจิ้มยังไม่ต้องเดี๋ยวขอชิม เนื้อก่อน เริ่มด้วยเนื้ออันนี้ ฉันจะชิมเนื้อเปล่าๆก่อนนะ ตักลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอแล้วจ้ะ พอแล้ว อ่ะ นิ่ม ต่อไปเป็นเนื้ออันนี้ เนื้อนี้ เนื้อหรือเปล่ามีความรู้สึกว่ามันมีกลิ่น หรือว่ามันเป็นแกะ โอเค แล้วนะ ขอชิม อร่อยไม่เหนียว เนื้อดี อันนี้หน้าตาดูดี จัดไป เนื้อแบบดีอ่ะ ไม่เหนียวเลย โคตรดี โคตรดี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  อันนี้เดี๋ยวขออีกทีนึงอ่ะ โอ้ อร่อยทุกอัน อร่อยทุกอัน อันนี้จะเป็นอันนี้อะไรวะเนี่ย โซนน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำใจ พริกกระเทียม อันนี้เหมือนพริกเผานะ อันนี้ก็เหมือนพริกเผาเหมือนกัน มันคงจะมีหลายแบบอะ แล้วก็ ผักชีต้นหอม เราไม่รู้เป็นอะไรไม่ได้เอาไอ้ตัวแปรมาเนาะ นะ เป็นอาจจะเป็นถั่วหรือเปล่า เดี๋ยวต้องชิม แล้วก็จะมีพริกหมูให้ อ่ะ ไปละ ไปงมก่อนนะ เวลาจะแปลนะคะ เราก็จะใช้แบบนี้นะ น้ำมันงาแน่เห็นไหมอันนี้คือน้ำมันงา อันนี้คือซีอิ๊ว มันคืออะไรวะ ไม่เห็น อันนี้ไม่สามารถแล้ว ซอสหอยนางรม อ๋อ อันนี้ อ่ะ อันนี้หน่อย เนยถั่ว อะไรเนี่ย อ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้ ซอสสเต๊ะ อันนี้ล่ะ ซอสพริก น้ำมันพริก อ่ะ อะไรอ่ะ น้ำมันพริกไทย อ่ะ โอเค น้ำมันพริกนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครจะมากินก็ต้องกดแปลเอา
อืม
โอเค เพื่อความอยู่รอดของเราทุกครั้งนะคะ เราก็จะพก นี่มา น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวนี้มีแบบซองเขายังชั่วหน่อยไม่ต้องพกขวดแก้ว
น้ำจิ้มสุกี้ด้วย
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ และยี่ห้อแล้วแต่จะชอบซื้อขวดมาใส่เอา นี่ ต้องใส่ ตายั่วอะไรไม่รู้อันนี้อร่อย น้ำลิ้นจี่ แล้วข้างในเหมือนมี วุ้นๆด้วย อันเนี้ย ถ้าเกิดมันเค็มไปอ่ะ ก็ ขอเขาเติมน้ำเนาะ
โคตรเผ็ดเลย
<laughs> แนะนำว่า สั่งไม่เผ็ด หรือว่า
ไม่เผ็ดหรือว่าเผ็ดน้อยก็พอ
เผ็ดน้อยพอแล้ว
นี่ขนาดเผ็ดกลางเนี่ยโคตรเผ็ดเลย
ปากบัก
เออเราเป็นคนกินเผ็ดนะเนี่ย
ปากขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็เค็มด้วยมันเค็มพอยิ่งอยู่เนี่ย ยิ่งกินไปกินไปยิ่งเค็ม เพราะฉะนั้นอย่าสั่งเผ็ดกลางกับเผ็ด ไปหยิบไอติมมานะคะ ไอติมจะเป็นยี่ห้อแมกโนเลียนะคะ แล้วก็ เขียนว่าไฟแดง ภาษาไทยเติ้ลเวิ้นเลยจ้ะ ไม่แน่ใจ
คืออะไรวะไอติมไฟแดง
งงอยู่ จะบอกว่ารสสตรอเบอรี่เหรอ ตรงนี้มันเขียนถูกไหม แล้วครีมโซดาสละ
สามสีไงไฟเขียวไฟแดงนะ
อ๋อ บ้านเรามีไหมอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูตามรถแมกโนเลียว่ามีหรือเปล่า ตกใจตกใจ โซดาเขาบอก ตอนนี้นะ ทางร้านก็ เหลือแค่เราสองคนอีกแล้ว อ่ะ ไม่มีคนเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ ดูดิ
จะปิดแล้วชั่วโมงเดียวปิดแล้ว เขาปิดเที่ยงคืนนะ
แต่ไม่รู้ว่าเปิดกี่โมงเนาะ เดี๋ยวต้องมาดูเวลาอีกที ที่นี่ตลอดนี่ คนเดียว ตลอดเลย ไปกินเวียดที่เวียดนามก็คนสุดท้าย ไอติมอร่อย กินบ้านเราอร่อยจริงๆ โอเค ก็จะเป็นรายการอาหารนี้ 471 นะคะ น่าจะมีอะไรไม่รู้ 42 พ่อถ่ายรูปไปหน่อย
หืม เว้ยเว้ยเว้ย เว้ยโอเค สองคนเนี่ย หัว428ก็หัวละ214 แล้วก็เนี่ยรวมกันสองคน428เนี่ยและ42ก็น่าจะแวต10%ก็เป็น471สองคน
โอเค thank you
เนี่ยรายการที่กินไปทั้งหมดเหรอ อ๋อนี่คือที่สั่งในเมนูไม่รวมที่ตักข้างนอกนะ
รายการที่สั่งในเมนู
โหแล้วเนี่ย10 11 12
เนื้อน่าจะ 9นะ
9 20 11 22 34 25 26 7 8 9 10 33 33จาน
ตกเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะ
5 ที 2,000
4 471
เกือบ 2,000
471เออประมาณ2,000
อ่ะก็หัวละพันโอเคนะ
หัวละพัน
ได้อยู่
เออแล้วว่าที่นี่โอเค เพราะว่า
ไม่ได้รู้สึกว่าแพง
หัว หัวละพันก็คือแม่มันน้ำซุปเนี่ยมันก็เข้มข้นดีนะแล้วก็
ใช่
เนื้อก็ดีเนื้อมีให้สามสี่อย่างมั้ง
อ่ะ
เออเนื้ออร่อยหมดทุกอย่างเลย
ถ้าใครไม่กินเนื้อก็ถูกกว่านี้ก็คุ้มอยู่
เออไม่กินเนื้อก็มีเป็นพวกหมู
แล้วก็ อย่าสั่งเผ็ดนะ
มีอะไรอีก
เตือนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เอาจืด
เออ น้ำไอติมแล้วก็ของในตู้แช่อะไรก็
นี่กินไอติมไปกี่แท่งเนี่ยแต่ไอติมไทยนะ
หลายอย่างอยู่ เออมันเราเจอเผ็ดๆมาแล้วนะมันเจอไอ้นี่แบบเป็นเหมือนแบบ
กินไอติมฉันกินไปสองเธอกินไปสี่หกแท่ง
หวาน เป็นน้ำแดงน้ำเขียวไง
หกแท่ง
เออ ก็โอเคอยู่หัวละพัน
น้ำ
ต่างประเทศ
เออต่างประเทศหัวละพันก็โอเคบุฟเฟ่ต์ด้วย
อืม อืม
อิ่มมากจ้าวันนี้ ก็เขาก็เริ่มเก็บร้านกันแล้วตอนนี้กี่โมง
5 ทุ่มครึ่งเขาปิดเที่ยงคืน
5 ทุ่มครึ่งเขาก็ปิดเที่ยงคืน ฝากไว้นะคะกับ โฮโฮคิทเช่นนะคะ